สวัสดีครับผมพบกันในเกม War Robots อีกครั้งหนึ่งครับผมกับผม Rungch โอ้โหบอกเลยเลยว่ามันทุกคลิปเด็ดแน่นอนฮะเอ้ยคลิปนี้ครับผมจะมาเล่นเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้ครับ Invader Invader เป็นหุ่นยนต์สายแมงมุมนะครับผมสี่ขาแบบนี้เลยนะนะครับซึ่งเป็นหุ่นยนต์ที่บอกเลยเลยว่าผมเองก็ไม่ค่อยชอบเล่นนะครับสักเท่าไหร่แต่ก็เล่นนะทุกคนเออมีก็เล่นนะไม่ใช่ว่าไม่ชอบแล้วจะไม่เล่นนะมันก็ต้องศึกษาหาความรู้ดูซิว่ามันทำอะไรได้บ้างนะทุกคนประมาณนี้แหละนะครับเจ้า Invader ตรงนี้ก็จัดเป็นสายแท้งนะทุกคนเลือดเยอะครับผมนี่ Mark สองเลเวลสิบสองมีเลือดอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น นะครับผม สองพัน โดยประมาณนะนะครับความสามารถของมันนั้นก็โอ้โหเขาเรียกว่า ก็ยิบย่อยเหมือนกันนะทุกคนก็เรียกได้ว่ารายละเอียดเยอะพอสมควรครับเอาคร่าวๆเลยดีกว่ามันสามารถกระโดดนะครับลอยตัวขึ้นไปตามทิศทางที่กำหนดนะครับแล้วก็ถลาลงไปในจุดที่เราต้องการหรือกดให้ลงเลยก็ได้ตามที่เราต้องการเช่นเดียวกันในขณะที่ลอยตัวอยู่นั้นจะได้รับแต้มป้องกันครับผมโอ้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบแต้มป้องกันแล้วก็ลงพื้น ก็จะได้นะครับ ส่วนที่ทำให้ศัตรูนั้น damage เบาลงครับผมนะนะครับรัศมีของ damage ในตัวหนึ่งร้อยเมตรนะครับในจังหวะที่ กระแทกพื้นลงไปนะครับแบบหมายถึงว่าลงสู่พื้นนะทำ damage ได้นะครับแล้วก็ทำให้คู่ต่อสู้นั้น อาวุธเบาลงนะครับผมถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับก็คือมีเอฟเฟกต์ suppression นั่นเองครับผมอ่าเวลาศัตรูที่อยู่ข้างๆเราหนึ่งร้อยเมตรนี่ยิงเราก็เบาประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Invader นะครับก็เป็นแมงมุมสายถึกสายทนสายโดดสายลุยได้นะครับแต่ก็ต้องดูด้วยว่าเพื่อนตามไม่ตามนะครับถ้าเพื่อนไม่ตามก็อย่าไปลุยอะไรขนาดนั้นนะครับผม <laughs> สำหรับเจ้า Invader นะครับและแน่นอนก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันนั้นนะครับก็ต้องขายของเช่นเดิมนะครับเขาไม่เรียกว่าขายของสิต้องประชาสัมพันธ์เพื่อนๆคนไหนต้องการดีเจมทองนะครับแพลตินัมหรือทรัพยากรอย่างอื่นนะครับที่จะมีมาในอนาคตก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับจะมีลิ้งค์ร้านค้าหรือลิงก์ web shop ของทาง Warrobot โดยตรงนั่นเองนะครับไม่ใช่ว่าเป็นของผมแต่อย่างใดไม่ใช่นะครับมันเป็นลิงก์ของทาง Warrobot นั้นส่งมาให้ผมเพื่อประชาสัมพันธ์กดเข้าไปแล้วเพื่อนๆก็จะเจอสินค้ามากมายสามารถเลือก ซื้อนะครับ ให้ตัวเองก็ได้ให้เพื่อนก็ได้หรือจะซื้อให้ผมเนี่ยก็ได้นะครับใครก็ได้นะนะครับแล้วก็อย่าลืมครับผมใส่โค้ด R U N G C H เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของผมนั่นเองนะก็เพื่อนๆก็ ไม่ได้เสียตังอะไร ไม่ได้ของเพิ่มอะไร แค่บอกให้รู้ว่าใช้โค้ดมาจากช่องผมนั่นเองครับผมขอบคุณล่วงหน้าสำหรับเพื่อนๆที่ใจดีซื้อของแล้วก็ใส่โค้ดให้ผมด้วยนะนะครับโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าคลิปนี้อาจจะสั้นสักหน่อยนะครับเพราะว่าเล่นรวดเดียวมันจบเร็วนะทุกคนก็ ตั้งใจดูหน่อยแล้วกันนะไปลุยกันเลยสำหรับเจ้า Invader โอเคครับผมตอนนี้ก็เข้ามาสู่สนามรบเป็นที่เรียบร้อยและแน่นอนเจ้าแมงมุมของผมลงมาเป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกัน Invader นะครับมีน้องๆบอกว่าพี่ลังมันไม่ใช่ Invader มันเป็น Invader โอเค Invader ก็ Invader นะก็ ประมาณนี้บางทีผมก็เรียกติดปากนะครับผมเพราะว่าเล่นเกมนี้มานานนะครับเอ่ยชื่อผิดมานานการจะมาแก้ไขมันก็เลยลำบากนิดนึงนะถ้าพูดผิดพูดถูกยังไงก็ต้องขออภัยแต่มันก็คือแมงมุมตัวนี้นี่เองครับนี่เลยตามไฮไลท์ฮะโดดเข้าไปเลยครับผมนะตอนลอยตัวนั้นมีแต้มป้องกันนะครับตอนลงพื้น อีกประมาณห้าวินาทีนะครับก็จะมีเอฟเฟกต์ Supreme เอ้ย Suppression Suppression นะครับใส่คู่ต่อสู้ในระยะหนึ่งร้อยเมตรนะครับผมแถมทำ damage แล้วก็เก็บ kill ไปแบบนี้เลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมเพื่อนๆสังเกตดูว่าเจ้า Invader นั้นนะครับถ้าแต่งหุ่นมาไม่ดีนั้นจะมีความบอบบางพอสมควรเลยนะเลือดเยอะก็จริงครับแต่ลักษณะการต้านทานนั้นมันจะทนไม่ค่อยไหวครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ นะครับ ดูจากค่าตัวเลขต่างๆนั้นมันเป็นตัวที่ถึกทนเลือดเยอะก็จริงครับแต่เวลาลงสนามจริงๆกันแล้วเนี่ย เหมือนมันจะไม่ค่อยทนเท่าไหร่ นะครับ นะนี่คือความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับเหมือนมันจะไม่ค่อยทนเท่าไหร่ต้องใช้ความเร็วในการเขาเรียกอะไรอ่ะเข้าทำนะครับใช้ความเร็วในการเข้าทำศัตรูอย่างมากนะครับเรียกได้ว่าอย่าเสียเวลาไปแม้แต่ นาทีเดียวหรือไม่นานนะครับต้องหาทางจัดการศัตรูให้ได้ไม่งั้นตัวเองอาจจะเป็นฝ่ายที่ตายก็ได้นะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะถึงผมจะไล่บี้ศัตรูยังไงนะครับจะไล่คิวศัตรูยังไงก็แล้วแต่ แต่เลือดของมันนั้นก็ลดลงไปเรื่อยๆครับอัตราการฟื้นฟูสีเทานั้นไม่มีเลยนะครับความเสียหายที่ซ่อมแซมแล้วไม่ได้นะครับก็คือความเสียหายสีเทาเนี่ยเยอะมากๆนะครับนี่ผมใช้เอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรนะยานแม่เขาช่วยนะไม่งั้นเนี่ยเดี้ยงไปแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามอย่างที่บอก skill ของมันนั้นอ่านดูจากข้อมูลเนี่ยโคตรดี นะครับต้องใช้ปืนที่มันค่อนข้างแรง นะครับเลยทีเดียวนะครับนี่คืออาจจะเป็นจุดที่เพื่อนๆต้องพิจารณา กับเจ้าหุ่นยนต์แมงมุมสี่ขา Invader ย้ำนะครับช่วงที่โดนยิงต้องโดดฮะโดดแล้วก็ต้องเข้าใกล้ศัตรูในระยะของปืนเราให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อจะทำ damage แบบนี้ฮะ นะครับในขณะในขณะที่ศัตรูนั้นยิงเราเบาขึ้น ยิงเขาเรียกอะไรนะยิงเราเบาลงนี่เนาะ นะครับ damage ของปืนศัตรูนะครับเบาลงเพราะว่าโดนเอฟเฟกต์ของเราในช่วงที่ลอยตัวและโดดลงพื้นเนี่ย นะครับเราต้อง kill คู่ต่อสู้ให้ได้นะครับทำให้ศัตรูนั้นน้อยลง ถ้ายังปล่อยให้ศัตรูนั้นยิงเราในระยะไกลๆบอกได้เลยว่าแมงมุมตัวนี้ก็ทนไม่ไหวเช่นเดียวกันดูครับ นะแต่อย่างไรก็ตามครับมันก็ยังเป็นแมงมุมสายโหดอยู่ดีนะ นะครับ มีเลือดเยอะเนี่ย แต่งมันก็โอเคแหละนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยมีเลือดเยอะมันก็แต่งง่ายไงถ้ามีเลือดน้อยเนี่ยแต่งยังไงก็แต่งยากครับทุกคนนะครับเพื่อนๆจะสังเกตดูให้ดีนะครับความเปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนไปของ War Robot ก็คือหุ่นยนต์รุ่นใหม่ๆเนี่ย จะอยู่จะมีเขาเรียกว่า จะมี อ่า เอช พี หรือเลือดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะอยู่ที่ สองแสน กว่าๆนะครับ อยู่ตลอดนะครับไม่ค่อยมีหุ่นยนต์ที่เรียกได้ว่า เอ่อเป็น เลือดน้อยๆอ่ะปัจจุบันเนี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ่นสายไหนนะครับนี่ได้คิวไปเฟนเลียฮะดูเฟนเลียโอ้โหเลือดลดแล้วโดนไททันยิงอย่างแรงใช่ไททันไหมน่าจะใช่นะ นะครับทางด้านขวามืออ่ะน่าจะเป็นไททันนะครับ อือหือ ยังไงฮะก็ยังทนอยู่ได้ครับนี่แตกเลยนะครับโดนไททันยิงขวามือแต่ผมไม่ได้หันไปมองนะครับน่าจะเป็นวัชระ ฝึบมาครับนะเดี๋ยวมาพูดกันต่ออีกนิดนึงครับคือหุ่นยนต์ณปัจจุบันนี้นะครับนี่ผมเอาเวแลนลงมานะครับหุ่นยนต์ณปัจจุบันนี้นะครับแต่ละตัวนั้นเลือดค่อนข้างเยอะฮะ บางคนเนี่ยไม่ได้สังเกตอาจจะมองดูแล้วไม่ได้แตกต่างนะครับแต่ถ้ามองกันดูดีๆอ่ะไม่ว่าจะเป็น assassin นะครับอย่างเฉินโหลดูดิครับเลือดไม่ใช่น้อยๆนะสองแสนกว่าครับซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยหุ่นที่มีความสามารถที่ฆ่าคนอื่นได้หรือเป็นหุ่นนักฆ่าเนี่ย จะมีเลือดค่อนข้างน้อย นะครับ ค่อนข้างน้อยกันเลยทีเดียว และยิ่งคือยิ่งยังไม่อัปเกรดด้วยแล้วแล้วก็ นะครับ มันก็จะน้อยเข้าไปใหญ่แต่ถ้าเราอัปเกรดไปถึง Mark สองเลเวลหกเลเวลเจ็ดเนี่ยก็จะเริ่มเห็นความสูสีกันของเลือดนะครับ อ่าสูสีกันของเลือดเพราะฉะนั้น นะครับคนที่จะแข็งแกร่งขึ้นได้นะครับอย่างน้อยๆนะครับต้องมีหุ่น Mark สองค้ำไว้ก่อนนะก็เล่นไปตามลำดับ rank แหละทุกคนอย่าไปคิดมากนะครับเมื่อ rank สูงมันก็จะพัฒนาตามไปเองนะครับ ประมาณนี้ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับผมแค่พูดถึงจุดสังเกตเท่านั้นนะไม่มีอะไรคลิปนี้ก็จบลงแล้วครับผมสำหรับเจ้า Invader นะครับก็เป็นหุ่นที่เล่นมันอีกหนึ่งตัวนะทุกคนนะครับเล่นให้ได้จังหวะไม่ว่าหุ่นตัวไหนก็แล้วแต่ถ้าเรามีความรู้เกี่ยวกับ skill ของมันเราก็จะใช้มันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับเหมือนกับการอ่านคู่มือแล้วฝึกซ้อมให้ดีแค่นี้ครับเราก็จะขับหุ่นยนต์ของเราไปต่อสู้ได้อย่างสนุกสนานในเกม War Robot นั่นเองเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนเลยนะบ๊ายบายสวัสดีครับผม